ไทยทั่วหน้าอาดูลสูญสิ้นแล้ว พระดวงแก้วแห่งพุทธศาสนา ทรงเสด็จสมเด็จพระสังฆราชา ทรงธรรมาสู่นิพพานนานนิรันดร์ เกล้ากระหม่อมฉันผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกและบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
That's okay, I do it my way. That's what's up, that's what's up, that's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck.
และเกมที่เราจะทำการแข่งขันนั่นก็คือเกม ดมหนูหน่อย
โอ้โห เอาใหม่
เหมือนกันอ่ะ
ไปเร็ว
อาจารย์ถูกต้องครับ
เอาเดี๋ยว เฮ้ยยังไม่หมดมาทำไม
ใช้ประกอบในแกง
โอ้ยจะเปิด
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
เฮ้ยอย่างนี้เข้าจุฬาได้เหรอ พี่ตีเขาบอกห้ามเข้า
ทำไมเข้าไม่ได้พี่
เอ้าก็จุฬาลงกรณ์ เฮ้ยรออีกา
นี่เป็น girl gang ครับ girl gang
ไม่เบอร์เกะกะ
Come on everybody, let's go now. Get in my ride, I'ma get loose, I'ma go tonight. I'm gonna have some fun, party all night till the sun comes up. Kinda cliche, that's okay, I do it my way. That's what's up, that's what's up, that's what's up. I'm in this beat, I don't give a fuck.
มาเลยเชิญครับ
อันนี้นะครับ
นี่เลยครับ
สมาชิกนะฮะของแต่ละทีมวันนี้เราได้รับเกียรตินะฮะบางคนเพิ่งเปิดมาแคนดี้มาเฟียมาเล่นเกมตลกตลาดแตกครับผม
โอ้โห แต่ก่อนอื่นทักทายผู้ชมก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับสู่รายการ
ตลกตลาดแตก
รายการที่จะสร้างเสียงฮาจากสถานที่แห่งนี้ ส่งตรงไปที่ทีวีบ้านของท่าน
ครับผมแล้วเราจะตามล่าหาของกินนะครับของอร่อยอร่อยทุกพื้นที่ของเมืองไทยกันเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะในการชิงแชมป์ตลกตลาดแตกนะคะเราจะมาร่วมแข่งขันกันทำอาหารใน เมนูจานเด็ดค่ะ
ครับผมแล้วก็เช่นเคยครับเราจะมีเคล็ดไม่ลับการทำเมนูอาหารนะครับบางท่านอาจจะรู้แล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้ไม่ใช่ปัญหาเลยครับติดตามได้ครับในรายการตลกตลาด
ตลกตลาดแตก และในวันนี้ครับเรายังคงอยู่กันที่ตลาด
สามยอดใหม่
สามย่านใหม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองทีมสีเหลืองและสีเขียวนั้นก็พร้อมแล้วแต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวพวกเขาสักครู่นึงครับ
ครับผมตีครับแล้วก็ตามด้วยน้องแบมแล้วก็น้องมิวครับ
อ้าว
แล้วนี่ผู้นำของเราที่จะมาร่วมทีมและการทำอาหารเราคือเฮียเคียงครับ
ทางด้านนู้นนะคะ
ครับผมก็นายครับเป็นคนนำทีมแล้วก็เจนาเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
เจนาอยู่นี่ฮะ
นี่ครับเจนา
เจนาครับผม
แล้วก็น้องการผมด้วยน้องเน็ตครับผม
จากแคนดี้มาเฟียครับผม
เป็นไงครับหนึ่งวันไปแล้วเจ๊นายยังแน่นอยู่เหมือนเดิม
ยังแน่นอยู่ครับผม
ครับผม ครับผม
เอาแล้วครับแต่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันตอนนี้ขอเปิดตัวผู้เปิดป้ายเจนีหมูกรอบครับผม
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ร้านเขาขายนี่ด้วย
อะไรฮะ
กระเพาะ
ก็เพราะอะไรฮะ
กระเพาะหมู
กระเพาะหมู
ก็เพราะรักเธอ
หมูกรอบหมูหวาน
เดี๋ยว น้องแบมเล่นมุก
อะไรฮะ
ถามว่าเจนนี่เขาขายกระเพาะด้วยถามว่ากระเพาะอะไรเขาบอกกระเพาะฉันรักเธอ
ได้เลยครับมาแล้ว
อย่าอีกามาเดี๋ยวตีตายเลย ไปเลยมุกเขาได้
เอามุกมา
เอาเจนีครับเดี๋ยวผมมีป้ายให้เจนีนะครับ3ป้ายครับเจนีเชิญตรงนี้ครับ
เลยครับเจนีครับ
ป้ายทั้ง3ป้ายนะครับ Foodplanet ป้ายที่1ป้ายที่2ป้ายที่3จะเป็นเกมที่พวกเขาต้องแข่งกันเจนีชอบป้ายไหนครับ
ป้ายไหนดีคะ
อะไรก็ได้อย่ามาป้ายสีกันแล้วกัน
คนละได้คนละป้าย
ป้ายนั้นนะครับ ได้แล้วครับ
เจนีเหมือนเคยเล่นเกมว่าเอาป้ายไหนครับ
ป้ายไหนดีครับ
เหมือนเคยออกเกมโชว์
เจนีเชิญทางนี้ครับผม
ดูเกมโชว์เยอะ
ขอบคุณเจนีมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าอยากมาอุดหนุนนะครับหมูกรอบกระเพาะหมูหมูหวานหมูเค็มต้องเจ
ขอบคุณครับเจนี
เจนีค่ะ
นี อยู่ซอยอยู่ ตลาดสามย่านแผงที่10 21นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีครับ เชิญทางนี้ครับทางนี้ครับและที่แผงมี379ไหมครับ
ไม่ได้ขาย
อะไรฮะ
จะซื้อสักคู่หนึ่ง
ลอตเตอรี่ ไม่ใช่ลอตเตอรี่
แผงลอตเตอรี่
อ้าว เอาแล้วครับและเกมที่เราจะทำการแข่งขันนั่นก็คือเกมดมหนูหน่อย
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
หนูหน่อย
ใคร หมายถึงว่าอะไรเนี่ยดมหนูหน่อย
ก็เหมือนหนูนาไง
นี่ฮะ
ใช่
ใช่
วัตถุดิบในวันนี้ของเรา
เออ
ขี้หู
ขี้หู
ไม่ใช่ครับ
อะไร
น้องบอกขี้หูอ่ะ
แปะกล้วยครับ
แต่กล้วย
แปะกล้วยแล้วไปแปะไว้ไปที่หูน่ะ
ผมแปะไว้ที่สมองครับผมเพราะแปะกล้วยเนี่ยหลายๆคนนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นส่วนนะฮะที่เป็นยาในการบำรุงสมองครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
บำรุงสายตาด้วยนะฮะบำรุงสมองนี่ชั้นหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้นกินไอ้แปะกล้วยร้อนแปะกล้วยเย็นนี่บำรุงทั้งนั้น
นี่
แล้วค่ะ
ฮะกินเยอะ
กินเยอะๆ
อันนี้แปะกล้วยใช่ไหมคะหนูก็กินค่ะหนูกินนี่ไงเอามากกล้วย
ๆแปะกล้วยแปะกล้วย
โอ้โหนะครับ ไว้ทุกหน่อยครับไว้ทุกหน่อย ลากไว้
มาตัวเดียวไม่พอขออีกตัว
ขออีกตัวฮะ
บรรยากาศโลกทางอยู่ติด
มุกนี้นี่เงียบไปถึงทุ่งเขาเรียกทุ่งจุฬาเลยทีเดียว
เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นคำขอโทษแล้ว
ครับขอโทษนะฮะเอาละครับแล้วเกมการแข่งขันจะเป็นยังไงครับช่วงหน้าครับผมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวคุณจะเครียดเราร้องคำว่าลุงอี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับไอแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เราอยู่กันที่ตลาดสดยิ่งเจริญค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะไอจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการเลือกไก่ค่ะ แน่นอนเราอยู่ที่ร้านบุญเตือนไก่สดและเดี๋ยวเราไปทักทายแม่ค้ากันว่าเขาจะมีวิธีแนะนำในการเลือกไก่ของเรายังไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนหรือเปล่าคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ยังคุยได้นะคะ
จะได้เลยค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหนิงค่ะ
พี่หนิงคุณผู้ชมคะพี่หนิงนะคะ
ค่ะ
พี่หนิงคะเดี๋ยววันนี้ให้พี่หนิงแนะนำวิธีการเลือกไก่หน่อยนะคะ
ค่ะ
อย่างไก่พี่หนิงเนี่ยมีไก่พันธุ์อะไรบ้างอะคะ
อันนี้เป็นพันเนื้อค่ะ
เป็นพันธุ์เนื้อหมดเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะมาแยกชิ้นส่วนแต่ละอย่างแล้วส่วนไหนของไก่แพงที่สุดคะ
ค่ะ ค่ะ ปีกกลางค่ะ
ปีกกลาง
ค่ะ
ปีกกลางคืออะไรอะคะ
นี้ค่ะ
ปีกกลางคือหนูขอจับได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะจับให้ได้ค่ะ
ปีกกลางโอเค อันนี้เขาเรียกปีกกลางแล้วมันมีปีกอย่างอื่นอีกไหมคะ
กลางค่ะ อันนี้ค่ะปีกบนค่ะ
อันนี้ปีกบน
ค่ะ
คุณผู้ชมปกติหนูเรียกน่องเล็ก
เรียกได้ค่ะ
อ๋อแต่คือชื่อเขาคือปีกบน
ชื่อเขาคือปีกบนค่ะ
แล้วมีปีกอย่างอื่นไหม
ปีกเต็มค่ะอันนี้
ปีกเต็มคุณผู้ชมปีกเต็มคือ
ตัวนี้นะคะตัวนี้
อะไรคะนี่นะคะขออนุญาตจับนะคะ หนูล้างมือแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> ปีกเต็มคือแบบนี้อ๋อนี่ปีกบนปีกกลางแล้วก็หมดเลย
แล้วก็ปลายปีกค่ะค่ะรวมกันมาเลย
อ๋อ มีปลายปีกด้วยแล้ว
ปลายปีกค่ะ
ปีกกลางคือแพงสุดเท่าไหร่คะ
อยู่ที่120
ต่อกิโล
ค่ะ
120ต่อกิโลคุณผู้ชมแล้วถ้าทั้งอันล่ะคะ
85จ้ะ
ทำไมถึงต่างกันนะคะ
ตรงส่วนนี้มันคนจะนิยมมากกว่าค่ะ จะนิยมมากกว่าอร่อยกว่า
ก็ นิยม แล้วเขาก็คือไม่ต้องไปหั่นออกเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าจะให้ผ่าครึ่งก็ผ่าให้ได้
อ๋อผ่าให้ได้ด้วยแล้วนี่ล่ะคะ
ค่ะ ต้องติดสะโพกค่ะ
น่องติดสะโพกอย่างนี้เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรกันบ้างคะคุณพี่ดูขอดูหน่อยนะ
ค่ะ น่าจะเป็นพวกย่างอะค่ะย่างไหมคะส้มตำอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตามร้านส้มตำที่เราเห็นอย่างนี้โลละเท่าไหร่คะ
ค่ะ 65 บาท
เลือกยังไงคะแบบนี้สมมติถ้าหนูมาซื้ออย่างเงี้ยค่ะหนูไม่รู้อะไรเลย
ตรงนี้นะคะถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไม่เอานะคะเวลาย่างมันจะดับเขาจะเลือกแบบนี้นะคะแบบนี้
อ๋อ แบบนี้ก็คือสีค่อนข้างขาวแล้วก็ใสกว่าแต่เมื่อกี้เดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นช้ำ
แบบนี้ก็คือจะค่อนข้างช้ำคุณผู้ชมค่ะเวลาไปย่างสีมันเข้มเนาะ
จ้ะ จะดำ
แล้วตรงนี้ล่ะคะตรงนี้อะไรคะ
อันนี้เอ็นข้อไก่ค่ะกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนจับได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อก็คือเหมือนที่เราชอบเอาไปทอดกินอะไรงี้
ร้านอาหารชอบทอดค่ะร้านอาหาร
แพงไหมคะอันนี้
โลละ85จ้ะ
85เท่านี้เลยแล้วตรงนี้ล่ะคะ
เครื่องในค่ะ
เครื่องในเครื่อง
โลละ70
โลละ70เลือกยังไงคะอย่างเครื่องในอย่างเงี้ยหนูมองมันก็เครื่องในเหมือนกันหมด
คือว่าเขาจะไม่ค่อยเอาเกี่ยวนะคะตรงเนี้ยเกี่ยวแล้วมันจะขม
อ๋อไม่ควรเขียว
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยเขาจะไม่ชอบมันจะข นะคะ
อ๋อ
จะเอาแบบนี้มากกว่า
ก็คือเราก็พลิกดูได้ปกติคนมาซื้อนี่เขาพลิกดูอะไรกันไหมคะหรือว่าแล้วแต่แม่ค้าหยิบ
ก็บางคนก็พลิกบางคนก็ไม่พลิก
อ๋อแล้วแต่ว่าใครเลือกเป็น
จ้ะ
แล้วอย่างเขียวๆอย่างเงี้ยแล้วเราจะขายได้ไหมอะคะพอมันเขียวแล้วอะ
ได้ค่ะได้เพราะว่าส่วนมากมันจะมาอย่างนี้หมดเลย จ้ะเวลาเราจะทำอย่างนี้
อ๋อมันเขาเรียกว่าอะไรคะดีมันหรืออะไรคะ
ใช่ค่ะดีมันพิงค่ะเรียกดีพิงจะพิงจากในท้องเอง
อ๋อแต่เราตัดออกไม่ได้เหรอคะหรือว่า
ถ้าเกิดว่าเราไปทำเนี่ยก็ไล่ออกนิดหนึ่ง ค่ะ
อ๋อได้เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะเน้นนะถ้าไม่ชอบขมๆนะเอาแบบไม่เขียว
ไล่ออกนิดนึง
ราคาเท่าไหร่คะ
โล70ค่ะ
โลละ70คุณผู้ชมอ่ะตรงนี้ราคา
สะโพกค่ะ
สะโพกอันนี้คืออะไรนะคะ
สะโพกติดน่องค่ะ
สะโพกติดน่องอันนี้สะโพกต่างกันยังไงคะ
ก็แค่เอาน่องออกแค่ตัดตรงนี้
อ๋อน่องออกก็เป็นอันนี้แล้ว
ค่ะ
เน้นทำอะไรคะ
ส่วนมากก็จะย่างไหมคะย่าง
ย่างเหมือนกัน
ถ้า บางคนก็ชอบใส่แกง
อ๋อไปแกงหนูขอดูหน่อยนะ
ใช่ค่ะเอาเลยค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็คือแค่เอาน่องออกคุณผู้ชมก็จะกลายเป็นนี้ละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
อกติดหนังค่ะ
อกติดหนัง
ค่ะ
อ๋อแล้วคือบางคนไม่ชอบหนัง
ไม่ชอบหนังก็ลอกออกค่ะ
อ๋อเราออกได้อย่างนี้แพงไหมคะ
โลละ80
โลละ80โลนึงนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ 2คู่ค่ะ
ประมาณ
2คู่
หูเยอะมากเลยนะคะอย่างนี้คือคู่เดียว
ค่ะ
สองคู่โลนึงคุณผู้ชมเยอะแต่แล้วอันนี้เลือกยังไงคะให้สด
ค่ะ เขาจะเลือกแบบหนาๆแบบนี้ถ้าบางๆนี้เขาจะไม่ค่อยเอาจะไม่ได้เนื้อต้องหนาๆหนาๆจะได้เนื้อมันแน่นกว่า
อ๋อต้องหนาๆแน่นๆคุณผู้ชมอย่างนี้ เนื้อแน่นกว่าแต่ถ้าบางแบบนี้ก็จะแบบ
ค่ะ ไม่ได้เนื้อ
อ๋อทำไปแล้วมันสุกก็หายหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้วิธีการเลือกล่ะคะโดยรวมเลือกยังไงให้สด
ก็ เนี่ยค่ะเลือกแบบนี้ค่ะแบบว่าที่มีช้ำๆอะไรเราก็ไม่เอา
นี่ ดูไปดูมาหนูเริ่มหิว <laughs> เลือกแบบไหนนะคะ
เนี่ยเลือกแบบว่าแบบนี้ค่ะที่ว่าแต่ช้ำๆมันมีแดงๆเงี้ยเราก็ไม่เอา
ไหนแบบไหนไม่เอา อ๋อคุณผู้ชม
แบบที่มันเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเลือกเนื้อใสๆอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราเห็นแบบว่ามันมีตายเอ็นแบบสีแดงๆรอยช้ำไม่เอาคุณผู้ชมไม่สด
ค่ะ รอยช้ำเราก็ไม่เอา <laughs>
<laughs> ตายแล้วพวกนี้มาร้านนี้นี่แบบว่าเลือกได้คุณพี่เขาสงสัยเลยนะ
เลือกได้ค่ะเลือกได้หมด
แล้วตรงนี้ก็คือเหมือนกันใช่ไหมคะดูที่ลักษณะเอ็นมา
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน ค่ะ
นี่เลยอันนี้เด็ดซุปเปอร์
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนเขาก็ชอบขาใหญ่แบบนี้บางคนเขาก็ชอบเล็กๆแล้วแต่คนชอบ
เล็กๆอ๋ออันนี้แล้วแต่คนเลย
แต่คนชอบ
แล้วเวลาเอาไปทำนี่มันยากบางที่หนูเห็นมีเล็บมีอะไรด้วย
อ๋อนั่นเขาไม่ได้ตัดแต่ที่นี่เขาจะตัดเรียบร้อยตลาดนี้ตัดเรียบร้อย
ตัดให้เลยตัดกับไม่ตัดราคาต่างกันไหมคะ
ต่างกันประมาณอยู่5 บาท
5 บาทคุณผู้ชม บางทีเราก็จ่าย5 บาทเพื่อนะไม่นั่งสับเองนี่แบบว่า
ก็ ถ้านั้นก็ทำให้คนขายทำให้
ค่ะอันนี้โลละเท่าไหร่คะ
70ค่ะ
70คุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้อะค่ะ
อันนี้เรียกข้อเข่าค่ะ
ข้อเข่า
เวลาเลือกก็จะไม่เอาแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชม
จะเลือก ใสๆ
แบบนี้ไม่เอานะเขียวๆแบบนี้
มันจะมีตัวเนี้ยเขาจะไม่ค่อยชอบ
แต่ละดูซิมีร้านไหนมาบอกว่าแบบนี้ไม่เอาถ้าเลือกแบบนี้นะน่ารักขนาดนี้เลือกใสๆอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบนี้ดีกว่านะ
ค่ะ แต่ส่วนมากคนไม่ค่อยเลือกหรอกว่าอะไรไม่ค่อยเลือก
ใช่ไหมส่วนมากเขาเลือกแต่แม่ค้าเนาะ
เขาจะตักเลยแล้วเขาก็จะไปตัดเองตรงนี้ออก
อ๋อต่อไปนี้ดูตลกตลาดแตกคุณผู้ชมคุณจะเลือกได้มากขึ้นได้กำไรมากขึ้นด้วยแล้วตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นไก่ตัวสับค่ะ
ไก่ตัวสาบก็คือไปผัดไปอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ค่ะ ไปแกงผักต้มอะไรได้หมดค่ะ
ได้หมดเลยแล้วนู่นนะคะสุดท้ายนู่นเลย
อันนี้เป็นซี่โครงบดค่ะ
ซี่โครงบด
ส่วนมากจะผัดนกหรือว่าเลี้ยงลูกน้องอะไรแบบนี้
อ๋อแบบนั้นก็โอเค เราเลือดล่ะคะหนูถามได้ไหมว่าเลือดไก่กับเลือดเป็ดเนี่ยวิธีการดูมันแตกต่างกันยังไง
ก็เขาก็จะชอบแบบที่ก้อนใหญ่ๆเต่งๆตึงๆอะค่ะ
เต่งๆตึง
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่เอาแตกๆเงี้ยจะไม่เอา
อ๋อมันดูแข็งๆนะคะ
ไม่มันจะเป็นรอยแตกนี้จะไม่สวยเขาก็จะเลือกเป็นก้อนๆสวยๆ
อ๋อ เป็นก้อนๆใสๆอย่างนั้นคุณผู้ชมเต่งตึง
จ้ะ
โอเควันนี้ครบละเราเจรไนกันเรียบร้อยต้องขอขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะได้เคล็ดลับไปเยอะมากๆเลยกับการเลือกไก่นะบางสิ่งบางอย่างเราก็เคยเรียกแบบว่าอย่างนี้เรียกน่องเล็กก็กลายเป็นว่าปีกบนอะไรอย่างนี้เอาคุณผู้ชมก็ได้ความรู้กันไปคร่าวๆแต่ว่าวันนี้ค่ะรายการตลกตลาดแตกต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกับไอได้ใหม่ในครั้งต่อไปจะพาไปร้านไหนนั้นต้องรอติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก
เอาละครับเข้าสู่ช่วงของการแข่งขันเกมแรกของเราประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
แปะกล้วยนั้นนะครับที่เรานำมานะครับบอกว่าเป็นวัตถุดิบเพราะว่า จะเป็นคะแนน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับถ้าเกิดดมแล้วสามารถทายถูกได้แปะกล้วย1เม็ดนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละทีมแล้วเราจะมานับนะครับว่าแปะกล้วยของทีมไหนนั้นที่มากกว่าก็ถือว่าเป็นทีมที่ชนะครับผม
ชนะไปเลยค่ะ
ในขั้นตอนนี้นะครับเราต้องให้ทั้งสองทีมจับไม้สั้นไม้ยาวครับเอาละครับตัวแทนของทีมสีเหลืองและทีมสีเขียว จับพร้อมกันเลยครับ
เฮ้ยไม่ได้จับพร้อมกันไม่ได้ต้องจับคนละเส้น
จับคนละเส้นเอาใครจะจับก่อนคะ
ไม่ได้ฮะ
น้องแบมน้องมิวเกียง
จับแล้วซ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอานะ
แบม
เอาไหนอะอุ้ย
เอาอย่าให้หักนะอย่าให้หักนะฮะ
เฮ้ยมันกรอบด้วยไหนมาดูดิ
มีหักด้วยนะครับ
เอาไหนคะ
ดึงเลยค่ะดึงเลยค่ะ
อันไหนก็ได้ดึงเลย
เมื่อสักครู่หักคามือเลยครับ
ปล่อยดิอย่ากำแน่น
ดึงเลยไม่ได้กำเลยดึงเลยค่ะมันรุด
โอเคเอาแอบไว้แอบไว้แอบอุ้ยโอ้โหยาวมาก
โอ้ยาว อย่ากำมากเดี๋ยวหักคามือ
ยาวมากประมาณฟุตกว่า
อย่าให้หักอย่าให้หักนะเดี๋ยวหักแพ้เลยนะ
อ่ะค่ะ ทีมหนึ่งจับค่ะการ
อย่าให้หักนะแบม
ซ่อนไว้ค่ะมือบังไว้ วัดเลยไหมคะ
เอาแล้วครับ เอาตอนนี้ถึงเวลาในการดวลนะครับว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวของทีมไหนนั้นยาวกว่ากันครับ
เขาจะพูดแค่นี้
เดี๋ยวเราต้องวัดกันแล้วฮะ
ขออนุญาต
เขามีแค่นั้น
เราต้องวัดแล้วนะฮะ โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนะครับทำไมนะ
เดี๋ยวนะ
เอาไม่ต้องวัดแล้วฮะ
เด็ดให้ออกเด็ดด้วยอาชนะเด็ดออก
มาแล้วไม่ต้องวัดแล้วนะครับอันนี้นะครับของสีเขียว
ตาย
เอามาจากบ้านแค่นี้เองฮะ สีเหลืองนั่นอุตส่าห์หักไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ชนะคือทีมสีเหลืองครับ
จ้า ให้ทีมสีเหลืองเลือกก่อนว่าจะเล่นก่หรือเล่นทีหลังคะ
ชนะเลยเหรอ
มีสิทธิ์เลือกครับ
เราต้องดูเขาดมก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะเล่นหลังดีกว่า
เอียงให้เขาดมก่อนดีกว่านะ
เล่นหลังค่ะ
เล่นหลังนะครับเพราะฉะนั้นสีเขียวต้องเล่นก่อนนะครับดูนี่นะฮะกติกาของเรา กะลานะครับจะเป็นเครื่องกำหนดเวลานะครับในแต่ละคนนะครับที่เข้าไปดมนะฮะ
แล้วค่ะ
สำหรับเกมที่เรียกดมหนูหน่อยนะครับพอดมแล้วนะครับ จนกะลาเนี่ยจมลงไปถ้ายังตอบไม่ได้ถือว่าต้องให้คนต่อไป
ครับผม
ถ้าเกิดตอบถูกได้แปะกล้วย1เม็ดและกระปุกเหล่านี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นนะครับเครื่องเทศต่างๆนะครับซึ่งประกอบอาหารนะครับอยู่ตลาดแห่งนี้นะครับมีทั้งหมด20 กลิ่นด้วยกันนะครับซึ่งผู้เล่นแต่ละคนนะครับท่านแรกดมแล้วนะครับ และทายถูก ต้องวิ่งไปนะครับเพื่อจะเอานำกะลานั้นขึ้นมานะครับตวงน้ำใหม่ครับผมมาพร้อมแล้วนะครับเริ่มเลยครับ
เอาละครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเรามีโจทย์ทั้งหมด20 กลิ่นด้วยกันเริ่มต้นด้วยเจนาดมก่อนเลย แล้วเดี๋ยวกะลาจมน้ำ บอกไม่ถูกซะแล้วโอ้โห แม่ เรื่องดมอาจจะไม่ถนัดแต่เรื่องนับเงินนับทองนับเพชรถนัด
จะจมแล้ว
ไม่ใช่เฉาก๊วยครับโอ้โหแล้วกะลาจมไปแล้วด้วย
ไม่ใช่ครับผมเป็นชะอมนะฮะ
เจวิ่งมาเจวิ่งมาเจวิ่งมาจิบกะลา
แคนดี้มาเฟีย
ดมดมดม เอาว่าไง
กระเทียมแบบนี้มันอยู่ในอะไรฮะของอาหาร
กระเทียมได้ยังไง ถูกไหม
ไม่
เร็วเร็วไม่ถูกเอากะลาเอากะลาเอากะลาโอ้ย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 กะลาจม ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไหนครับ
ประกอบอยู่ในอะไรฮะมันมีกระเทียมมันประกอบอยู่ในอะไรฮะ
มันคือ
บอกได้เลยว่ารสชาติเปรี้ยว
กลิ่นมันไม่ออก
อะไรล่ะ
กลิ่นมันไม่ออก
อะไรวะ
เปรี้ยว
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
เปรี้ยว
ไม่ใช่ เอากะลาจม
จมแล้ว
จะทายไม่ถูกเลยต้องวิ่งไปเอากะลาอีกโอ้ยเวียนหัว เจนา
กระเทียมมันใหญ่ใส่อยู่ในอะไรฮะที่เปรี้ยวๆฮะ
เจนาจ๋า
น้ำส้ม
น้ำส้มไม่ใช่
เปรี้ยว
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
จะจมแล้วจะจมแล้วจมแล้ว
จมแล้วจมแล้วมานี่เร็วมันตัดกะลา
ไม่ใช่
จมแล้วจมแล้ว
ง่ายมาก
เหลือเวลา3 นาทีนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึง3 นาทีแล้วเร็ว
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยกลิ่นอะไร
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ มาเป็นอาหารเลย
กระเทียมผัดพริก
โอ้ไม่ใช่
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานไปใหญ่แล้วหมดแล้วหมดแล้วจบแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่กะลาจมอีกแล้วโอ้โห วิ่งวิ่ง
เหมือนกันอ่ะไปเร็ว
อาจารย์ถูกต้องครับ
กระเทียมถูกแล้ว เอาละ รับเม็ดแปะกล้วยไปก่อน ตอบถูกแล้วเอาแปะกล้วยไป1 เม็ด ไหนไหน
คนบ้า
แมวใครก็จะเอาแมวไปใส่ไว้ในนั้น
อีก2 นาที
กินอะไรแล้ว
ถูกต้องครับ
มาละโอ้โหเอาละ
สายชูน้ำ
ไม่มีน้ำเป็นส้มถูกต้องครับ
ส้มโอ้โห
เอา
เอาละครับ
อะไรมากพี่
แม่เริ่มเข้าฝัก
ผักชี
กินอะไรกินอะไร
แม่ต้องเวลาอยู่ 20 วินาทีสุดท้ายค่ะ
อะไรอ่ะจะไม่รู้เหรอ
เอาละเหลือ 20 วินาทีสุดท้าย
แท็กซี่ชอบ
เวลาเหลืออะไรครับ
ถูกต้อง
ใบเตย โอ้โหกลิ่นใบเตยนั่นเองครับ
กะปิ
ถูกต้องครับ ใช้ประกอบในการค้าของเจนาเลยเนี่ย
นี่เจนาชาตินี่จะถูกไหมเนี่ยฮะ
ใช้ประกอบใช้ประกอบอ่ะ ใช้ประกอบของเจนา
อย่าไปยุ่ง
น้ำตาล
ไม่ใช่เป็นผัก
หมดเวลาได้เลย
ถูกต้องครับ
เอาถูกครับโอ้โห แม่มาได้เอาวินาทีสุดท้าย
1
หมดเวลาเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมสีเขียวตอบถูกกี่กลิ่นและได้เม็ดแปะกล้วยไปกี่เม็ด
4 5 6 7 8
8
เม็ดอย่ามีเม็ด
8นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทีมสีเขียวทำได้8คะแนน
เย้
ทำไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ไปงงในตอนแรกนะฮะ คราวนี้นี่เป็นงานง่ายนะครับสำหรับหัวหน้าทีมของเรานะครับสีเหลืองคุณตีดอกสะเดาซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการดมเป็นพิเศษ
ก่อนหน้านี้ผมก็ไปเรียนกับ สุนัขตำรวจมา
เวลาพร้อมนะครับ
ไปเรียนกับสุนัขตำรวจพี่เต๋าดอกสะดีเอ้ยพี่ตีดอกสะเดาโอ้โหคุยโม้ก่อนเลยครับ
ครับผม
กลิ่นแรก
ขี้คุย
ผิดครับกลิ่นแรกก็ผิดเลย อะไร เร็วคุยไว้เยอะเร็วเร็ว
น้ำปลา
กะลาจะจม เร็วครับเฮีย เฮียครับ กินอะไรครับเฮีย
ถูกต้องครับผม
น้ำปลาถูกโอ้โห ตอนแรกว่าจะทายปลาร้าครับเปลี่ยนคำตอบเป็นน้ำปลาเลยถูกเลย
เปลี่ยนอันได้ป่ะ
โอ้โหน้องดมแบบ ดมแบบชื่นใจมาก
ใช้ประกอบในแกง
เร็ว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 มัน
อาหารอินเดีย
จะเฮ้ย
รู้แล้วอะไรกะหรี่ฮะ
มันต้องบอกว่าผงกะหรี่สิจ๊ะ ถูกต้องไปเร็ว
ได้
ถูกรับเม็ดแปะกล้วยไปครับระวังเกาขึ้นตา ว่าแล้วเชียว
พี่ตีจบแล้ว
แล้ว
นี่ใครกด
อุดรูนึง
มานะครับกลิ่นต่อไป
ส่วนหนึ่งนะ
โอ้โห น้องเจ๋งมากอ่ะ ดมกลิ่นชะอมได้อะเจ๋งอ่ะ
นี่กะลา
เทศฮะ
ชูรสเครื่องเทศ
ผมพะโล้ผมพะโล้
ผงพะโล้
ถูกต้องครับ
โอ้โห พี่นายเด็กๆทำ
หอมอะไรฮะ
หอมใหญ่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หอมแดงถูกครับโอ้โห
ขึ้นมาเอากะลาใส่
เอากะลาขึ้นมาด้วย
ปลาร้า
โอ้โหยกตอบแล้วแม่พี่ตี
อย่าตลก
ปลาร้าเนี่ยแบบโอ้โหของชอบ
เหลือเวลาอะไร
1 นาทีสุดท้าย
ทีมสีเขียวไปปวดอีกแล้วกุ้ยช่ายโอ้โหเฮียบอกกุ้ยช่าย
เอา
แม่แป๊ะไปเลย
เอาหยิบมาดิเฮ้ย
เม็ดอยู่ในต้มยำ
ตะไคร้
ไม่ใช่ครับ
ตะไคร้ ถูกแล้วโอ้โหแม่ เอาละ
เอาไปแล้ว
ใกล้หมดเวลาแล้วครับ
ยังไม่เอาขึ้นเลยดมแล้วอะ
กะเพราไม่ถูกครับหมดเวลาเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมสีเหลืองตอบได้กี่กลิ่นและก็ได้เม็ดแปะกล้วยไปกี่เม็ด ใครได้มากกว่าชนะนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8
เสมอ
ไม่ครับมากกว่า9 10เพราะฉะนั้นนะครับได้10นะฮะแปะกล้วยเพราะฉะนั้นสี เหลืองนะครับเป็นผู้ชนะได้เงินรางวัล100 บาท โอ้โห อย่างที่ทราบกันนะครับ ทีมสีเหลืองนะครับ มีคะแนนที่มากกว่านะครับทำให้ได้10คะแนนนะครับก็ได้เงินรางวัลนะครับ100 บาท ส่วนทีม
มีคำถามค่ะ100 บาททำอะไรอะคะ
100 บาทนะครับจะไปทำอะไรก็คือนำไปใช้ในช่วงหน้านะครับเป็นช่วงของเมนูจานเด็ด
ใช่แล้วค่ะ
และทีมสีเขียวของเรานะครับได้ไป50 บาท
ไม่ได้ต่อได้
ต่อได้ครับ
เต้นให้ดู
อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับแต่บอกได้เลยว่า50 บาทเนี่ยหลายสัปดาห์มาแล้วที่ชนะ100 บาทครับ
และหลายสัปดาห์ที่100 บาทก็แพ้ค่ะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงนะครับมันเป็นมาแล้วจริงๆครับผมเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้านะครับว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไรสักครู่เดียวครับ
ตลกตลาดแตก ตลกตลาดแตก
เอาละครับ ในเมนูจานเด็ดนะครับซึ่งทั้งสองทีมจะต้องชิงชัยนะครับเพื่อคว้าแชมป์นะครับประจำตลาดแห่งนี้
ครับ
วันนี้เรามีนะครับผู้เปิดป้ายบอกเมนูจานเด็ดนั่นคือเจ๊หมวยครับ
เจ๊หมวยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับเจ๊หมวยนี่ขายดอกไม้ในตลาดสามย่านใหม่นี่ครับ
ดอกไม้สดค่ะ
ดอกไม้สดนะครับอยู่หน้าเลยครับ Foodplanet แผ่นที่1ที่2และที่3หลังแผ่นนี้นะครับจะเป็นเมนูต่างๆนะครับซึ่งให้ผู้แข่งขันนั้นทำครับผมให้เจ๊หมวยเลือกเลยครับ
1 2 หรือ 3คะเจ๊
เจ๊หมวยเอาเลย
1
1เอาละครับ
เจ๊หมวยขอบพระคุณครับ นึกถึงดอกไม้บายสีเครื่องสังฆทานต้องมาที่ร้านเจ๊หมวยครับ
ครับ
และเมนูจานเด็ดอยู่ในมือของผมแล้วนะครับนั่นก็คือ
อะไรครับ
กุ้งเจียนแปะก๊วยครับ
ยากอ่ะ
เมนูจานเด็ดนะครับต้องถามสีเหลืองก่อน
ใช่เคยทำไหมคะพี่ตี
ไม่เคยทำ
แล้วเคยรับประทานไหมคะ
ไม่เคย
อ้าวตายแล้วแล้วยังไงอะพี่
แต่รู้ว่าไอ้เจียนเจียนเนี่ยมันมีลักษณะ
ไหมบอกแล้วพี่ตีไม่มีหนูว่าพี่ตีจะแย่
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับพี่
เฮียเคียงอะคะเคยทำไหมคะ
มันจะคล้ายๆนี่หรือเปล่าฮะตัว ผัดโหงวกล้วยป่ะครับ
ผัด
อ่าฮะก็คือจะมีพวก เผือกอะไรพวกนี้ด้วยปนด้วย
โอ้แค่เจียนกุ้ง
เรามีความหวังแล้วค่ะ เรามีความหวังแล้วค่ะ
กุ้งนะฮะเมนูของเรา
เหมือนคุ้นๆกับปลาจาระเม็ดเจียนนึ่งซีอิ๊วอะไรประเภทตรงนี้
แล้วทั้งสองท่านนะฮะแบมกับมิ้วเคยทำไหมครับ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยได้ยินชื่อ
เอาละครับเดี๋ยวคุณผู้ชมนะฮะได้เห็นแน่ๆนะครับแคนดี้มาเฟีย in the kitchen นะครับว่าจะเป็นยังไง กุ้งเจียนแปะกล้วยนี่ คุณนาย
ครับผม
เคยไหมครับ
เคยครับเคยได้ยินเมื่อกี้นี่แหละฮะ
เคยทำไหมครับ
อะไรนะครับ
เคยทำไหมครับ
ผมแพ้มาหลายวิกเนี่ยจะถามเลยเคยทำหรือเปล่าไม่ชินอีกแล้วครับ
เอาแล้ว
นี่กูรู
นี่เจนา ชิมบ่อยไหมกุ้งเจียนแปะกล้วยเนี่ยเคยไหม
เพิ่งได้ยินนี่แหละกุ้ง
โอ้ตายแล้ว
เอาแล้วครับ
ก็สูสีเนาะสองทีม
ครับ และนี่แหละครับ
น้องการ
แคทกับการเนี่ยเคยไหมครับ
น้องการนี่เมื่อกี้
รู้จักแต่กุ้งอ่ะ
แต่เจียนแปะกล้วยไม่เคย
รู้จักแปะกล้วย
แต่ไม่เคย เมนูนี้ไม่เคยเลยเหรอ
พี่ต๊อกครับน้องการเมื่อกี้บอกอะไรแปะกล้วยนะแปะกล้วยนะ
กุ้งเจียน
กุ้งเจียนแปะกล้วยน้องการเฮ้ย อะไรวะพี่
รู้จักกุ้งเหยียดไหม
กุ้งเหยียด
ยังไงฮะ
รู้จักกุ้งเหยียดป่ะ
กุ้งหวาน
นั่นแหละพี่รู้จักไหมกุ้งเหยียดใช่ก็กุ้งมันงอๆแต่เข้าไปเหยียดให้มันตรง แล้วมันจะแบบเค็มๆหวาน
ๆอร่อย
ผมรู้จักแต่อึ่งชัยโยฮะ
อึ่งชัยโยเป็นไง
อึ่งที่สิงห์บุรี
อึ่งชัยโยไงอึ่งตัวใหญ่ๆ
ต้มน้ำร้อน
ต้มน้ำร้อนเดือดๆเลยแล้วก็โยนมันไปทั้งเป็นอย่างนั้นแหละพอมาโดนร้อนมันจะชัยโย
อ๋อชัยโย
ต้มยำใช่ไหม
ต้มยำเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าในวันพรุ่งนี้นะครับทั้งสองทีมนั้น จะทำการนะครับจับจ่ายนะครับเงินที่มีอยู่สำหรับทีมสีเขียวนี้ก็น่าสงสารนะครับมีอยู่แค่ 50 บาท สีเหลืองมี
100 บาท
ได้เปรียบเล็กน้อยเท่านั้นครับผมในวันพรุ่งนี้เรามาติดตามชมกันใหม่นะครับมาติดตามพวกเราได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพุธครับ
เวลา 17:20 น.ถึง 17:55 น.ทางจร5แห่งนี้นะครับ
ค่ะและอย่าลืมนะคะติชมรายการเข้ามาได้ทาง Facebook ด้านหน้านี้ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกลับมาพบกับพวกเราครับกับรายการตลกตลาดแตกนี่เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาดูกันนะครับพรุ่งนี้แคนดี้มาเฟียเข้าครัว
อะไร ช่วยกันเรียง
เป็นปกติครับผม
เรียงให้สวยๆงามๆไว้ลงไปผัดแบบนี้อีกทีนึงครับ
ไป พ่อ
อุ้ยเรียกพ่อเลยโหไม่เอาเลยไปเลย
เดี๋ยวเราจะทำการ test เลยนะครับแล้วเสร็จหรือยังชูให้กล้องของแต่ละทีมเลยครับ
ของเราดิ
1 2
3เฮ้
บอกแล้วไงว่าไม่เอาปลาก
ลัว